Yeah. Niggas to talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill the nigga. Work the clock like a chef. Niggas to talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. 6'3" ain't check. I just been pulling all strings. I ain't rushing and damn sure ain't pick up my dribble. Ay, I stay on point at all times. I might pass to my nigga. Shoot out the dribble. Ay, niggas a rush to the light in the dark of the night. Now you caught in the middle. Ay, I be a thief in the night. I just passed by that bitch. Now she playing the fiddle. I give me the keys.
สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับไฮไลท์เด็ดเลยนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ special มาก ๆ เลยนะครับ เป็นรถ Test Drive นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของตระกูล Fortuner นะ ตัวนี้เป็น fortuner legender เลยนะครับ หลายคนไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยจะมาเป็นรถเก่าแล้วเหรอ อันนี้มาเป็นรถเก่า เพราะว่าเป็นรถ Test Drive ของ Toyota Motor เลยนะครับ อันนี้เราก็โชคดีได้รถ Test Drive มาที่โชว์รูมเราด้วย และที่สำคัญนะครับ รถ Test Drive คันนี้ไม่ใช่รถ Test Drive ธรรมดาด้วย ผมเฉลยให้ก่อนเลยแล้วกันนะว่าทำไมไม่ใช่ Test Drive ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ดูเลยนะครับ พลาสติกยังไม่แกะเลยนะฮะทุกชิ้นเนี่ย อันนี้เราให้ดูก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมรถคันนี้พิเศษยังไงนะครับเนี่ยเรียกว่าใหม่แกะกล่องป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะ แต่รถจดทะเบียนแล้วนะ เพราะว่าเป็นรถของ Toyota Motor ชื่อแรก Toyota Motor เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขไมล์ครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันเนี่ยน้อยที่สุดเลยนะครับ 919 กิโลเมตรครับ ถือว่าตัวเนี้ยในบรรดารถ test ได้ด้วยกันเนี่ยน้อยสุดๆ น้อยมากๆ ก็คือไม่ถึงพันโลอ่ะ คุณลูกค้าอยากจะหารถเกือบป้ายแดงเนี่ยไม่ต้องรอของ เพราะป้ายแดงตัวนี้รอ 3 เดือนนะครับงั้นตอนนี้ไม่ต้องรอของมาดูที่นี่ได้เลย และตัวเนี้ยที่สำคัญเป็นสีขาวตัวท็อปเลยนะครับ เป็นสีที่ยอดนิยมที่สุดของตระกูล Fortuner นะครับตอนนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น Legender แล้วถามว่าเปรียบเทียบกับ Fortuner ทั่วไปต่างไงตรงุ่นนั่น Fortuner มีเพียบเลยนะ ที่โชว์รูมเรา Fortuner เยอะก็จริง แต่ตัวนี้หล่อสุด เพราะเป็น fortuner legender ด้วยนะครับ เรามาดูเลยหน้าตาเขา revise ใหม่หมดเลยนะ ปรับโฉมเลยแหละ ชุดใหญ่เลยนะครับ ดูสังเกตตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะ ไฟหน้าตัวนี้เป็น LED แล้วนะครับ เป็น LED headlight นะ ไม่ใช่เป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดานะ เป็น LED เลย มีอยู่ 2 จุดเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นสายของ daytime running light ออกมา อันนี้กลางคืนเปิดมาโคตรสวยนะครับสำคัญกระจังหน้านะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นกระจังหน้าของ Fortuner นะรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเป็นโครเมียมลงมา อันนี้เขาทำใหม่หมดเลยเนี่ยเป็น piano black ขึ้นมาเลยนะครับ สวยเงางามมากนะครับ รวมถึงด้านล่างด้วย เรียกว่าไม่มีโครเมียมไม่เห็นเลยนะ แล้วก็ไฟตัดหมอก แม้กระทั่งไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะครับ อันนี้เจ๋งนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะย้ายจากด้านบนเนี่ยลงมาอยู่ด้านล่าง อันนี้จะเป็นเส้น และเป็น sequential ด้วยนะ วิ่งด้วย อันนี้ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวอันนี้เรียกว่าหน้าตาใหม่หมดสำคัญตัวท็อปเนี่ยเราเห็นอะไรครับ ข้างหน้านี่มีกล้อง หน้าให้เลยนะครับ เป็นกล้องที่สำหรับมองด้านหน้าได้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ ยังมีเซ็นเซอร์ให้อยู่เหมือนเดิม ด้านข้างเนี่ยเรามาดูตรงนี้ก่อนเลย พูดถึงกล้องแล้วมาพูดถึงกล้องต่อนะ ข้างประตูนะครับก็จะมีกล้องให้อีกนะ เพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีกล้องมองรอบคัน 360 องศาเลย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันข้างในเราจะรู้ว่าโอ้โหรถคันนี้มันสุดจริงๆว่ะ แล้วก็ล้อนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนนะจากสเปคเดิมเนี่ยเป็น 18 นิ้วนะครับต้องเป็นรุ่น TRD ถึงมี 20 นิ้ว แต่ตัวนี้พอเป็น Legender แล้วเนี่ยเขาให้ 20 นิ้วมาเลยนะ ควบคู่กับยาง Dunlop อันนี้ยางจากโรงงานเลยมาดู <laughs> ยางยังตุ้มอยู่เลยเนี่ยคือยางใหม่เลยเพราะรถวิ่งแค่ 900 กว่าโลนะครับอย่างที่เราเห็นนะ แล้วแม็กนี่ก็สวยด้วยลายใหม่เนี่ยเป็น two-tone นะครับดำตัดเงินสวยสวยเงางามเลยละครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ Fortuner มี signature ของเขายังอยู่นะ ตัวนี้ด้านข้างเนี่ยเส้นสายด้านข้างยังอยู่ แล้วตัวนี้จะมีโลโก้เนี่ยที่ผมบอกนะครับ 2.8 ก็คือเครื่องตัวท็อปชื่อพ่วงท้ายเป็น Legender แล้วนะ แล้วก็มีโลโก้ Sigma 4 อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแสดงว่าเป็นตัวท็อปสุดนะ คือเป็น Legender 2.8 Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ด้านหลังเราจะเห็นไฟท้ายนี่เขาเปลี่ยนทรงใหม่ อันนี้สวยนะ มีทำเป็นมิติขึ้นมาด้วยนะครับ สวยงามนะ มีเส้นสายแล้วก็ทำเป็นมิติลึกด้วยลงไป ไฟท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวด้านหลังก็จะเป็น sequential เหมือนกันกับด้านหน้านะครับ เรียกว่าเวลาเปิดมาเนี่ยสวยงามจะเป็นไฟวิ่งขึ้นมานะครับ ด้านท้ายตรงแผง Fortuner ที่เป็นโลโก้เนี่ยจะเป็นรมดำหมดเลย เป็น piano black หมด ตัวนี้เราจะมองไม่เห็นโครเมียมเลยนะ นอกจากโลโก้ นอกนั้นเป็น piano black เกือบหมดนะฮะจนถึงด้านล่างก็เป็น diffuser สีดำเหมือนกันนะครับ เรียกว่าดูสปอร์ต ดูสวย ดูเท่ขึ้นมาเยอะเลยล่ะ อันนี้เป็นภายนอกนะครับที่เราเห็นนะ ไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวภายในเขาก็เปลี่ยนไปเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวกุญแจยังเหมือนเดิมนะ เป็น Smart Entry นะครับ แล้วก็เป็น Keyless Entry ของ Toyota ตามสไตล์ Toyota นะครับ เปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้นะครับ ด้านในเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ เบาะเข้ามาก็เป็นเบาะไฟฟ้า ปรับ8ทิศทางเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่างนะครับ แต่ที่ได้มาเนี่ยคือภายในเนี่ยเขาเปลี่ยนจากเดิมเนี่ยนะครับตัวท็อปก็จะเป็นเบาะสีชามัว ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสีส้มชามัวจะมีdefect อยู่นิดหน่อยก็คือพอมันเริ่มเก่าเนี่ยมันจะสีมันจะซีดนะตัวนี้เขาเลยปรับภายในเนี่ยเป็นโทนสีดำหมด แล้วก็ขลิบด้วยนี่ครับหนังสีขาวด้วยนะ มันจะดูแบบแนวเรียกว่า modern ทันสมัยขึ้นอ่ะพูดง่ายๆนะครับ มีเล่นลูกเล่นนะครับ ด้านแผงข้างประตูข้างก็จะเป็นสีขาวตัดสีดำดูแล้ว modern ขึ้นเยอะเลยล่ะนะครับลวดลายด้านในนะครับเดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูข้างในนะ ลายไม้ที่ใช้ก็จะใช้เป็นแบบแนว piano black นะครับ อันนี้เป็น piano black นะ แล้วก็ด้านในเนี่ยตัวลายไม้ก็จะเป็นแบบ bird eye สีดำออกโทนสีดำนะ จะดูแบบว่าสปอร์ตแล้วก็หรูหราด้วยไปในตัวนะครับ ภายในตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นจอใหม่เลยนะครับ อันนี้เราจะดูจอเนี่ยเป็นจอใหม่เลยนะครับ ฟังก์ชันเขาเยอะด้วย มีแอปให้ดูมากมายเลยนะครับ แล้วก็กล้อง 360 องศาให้ด้วยตัวนี้เจ๋งตรงนี้นี่เลยครับเนี่ยดูได้รอบคันเลยนะ Around View เลยนะ เป็น Around View Camera เลยนะครับ แล้วก็เป็น 3D ก็ได้ด้วยนะ อันนี้เราดูรอบคันของเราได้เลยนะ เนี่ยเห็นหมดเลย ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ อันเนี้ยจะเปลี่ยนไปดูกล้องหน้ากล้องหลังดูได้หมดนะ คันนี้จอเนี่ยเขาใหญ่ขึ้น ดูทันสมัยขึ้นนะครับ จอใหญ่ขึ้นด้วย แอร์เนี่ยเป็นตัวที่ผมต้องบอกว่าน่าเสียดายอย่างหนึ่งไหนๆมัน revise มาแล้วเนี่ย minor change มาแล้วแอร์มันไม่ยอมยังขี้เหนียวอยู่ให้เป็นโซนเดียวอยู่ แปลกตรงนี้แหละ ชาวบ้านเขาเป็น dual zone หมดแล้วไอ้นี่ยังเป็นโซนเดียวอยู่นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขานะ ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้ออย่างที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีการปรับโหมดขับเคลื่อนอยู่ที่นี่ High 2 High 4 Low 4 จะอยู่นี่หมดเลยนะครับ ก็สามารถควบคุมได้ มีระบบกันรถไหลจากทางชันด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีนะครบถ้วน สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกอันหนึงที่เห็นชัดๆเลยก็คือตรงนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็น wireless charger ให้เลยนะครับ ก็คือว่าวางโทรศัพท์เข้าไปแล้วสามารถชาร์จได้เลย ก็ถือว่าทันสมัยขึ้นมาเยอะนะครับ การขับขี่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเดิมนะครับ ด้วยเกียร์อัตโนมัติเนี่ยตัวนี้ก็ยังใช้เกียร์อัตโนมัติแบบเดิม 6 speed อยู่นะครับ แต่ว่ามีเป็นปรับเป็น Sport Mode แล้วก็ Shift บวกลบได้ด้วยตรงนี้ หรือสามารถ Shift เปลี่ยนเกียร์ได้ที่คอพวงมาลัยที่มี paddle shift ได้ด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้คือว่าครบเครื่องนะ ส่วนโหมดการขับขี่เนี่ยเขาจะมีให้ถึง 3 โหมด คือโหมด Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode อันนี้ถือว่าเพิ่มเติมมานะครับ เดิมทีเขาจะโชว์ไว้แค่ 2 โหมด อันนี้เพิ่มเป็น 3 โหมดนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าเขาให้ค่อนข้างครบครันเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์เจ้าตลาดนะครับ ที่เพิ่มเติมมาในคันนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ว่าพรีเมียมมากๆ ผมยกให้กับเครื่องเสียงเลยครับ เพราะว่าเครื่องเสียงเขาให้เป็น JBL มาทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ถือว่ารอบคันเลยนะครับ Surround Sound เนี่ยทั้งคันเลย อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก รวมถึงการตกแต่งภายใน interior ที่มีนี่ครับ ambient light นะครับเขาจะมี ambient light โชว์ให้นะครับ เวลากลางคืนเนี่ยจะสวยงามเลยเพราะว่าเวลามืดแล้วมันจะสะท้อนแสงขึ้นมา เป็นแสงโทนสีม่วงฟ้านะครับ อันนี้สวยงามนะ อันนี้ถือว่าครบถ้วนนะสำหรับ New Fortuner Legender คันนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยผมไม่ต้องพูดเยอะนะ ผมคิดว่าข้างในก็ยังตกแต่งโทนคล้ายๆด้านหน้ามี ambient light เหมือนกันนะ ด้านหลังก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เวลาเราขึ้นไปเนี่ยก็เรียกว่าที่นั่งเขาก็สะดวกสบายอยู่แล้วนะ Fortuner นะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแอร์แยกโซนออกมาอยู่ที่เพดานให้นะครับ เป็นแบบออโต้แบบกดปุ่มหมดเลยนะ อันนี้ถือว่าหรูหรานะครับ ตรงกลางคอนโซลนี้ก็จะมี นี่ครับ มีเป็น USB port ให้กันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ มีตั้ง 2 จุดเลยนะครับ แล้วก็แถมยังมีที่เสียบปลั๊กให้ด้วย อันนี้เผื่อใช้แล็ปท็อปหรืออะไรเนี่ยสามารถใช้ได้เลยตรงนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน แล้วนอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยครับจะมีปุ่มเปิดที่เหมือนกับรถ Fortuner ทั่วไปแล้วนะครับ ยังมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือมี Kick Sensor ให้ด้วยสำหรับ Legender รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันเนี้ยเราใช้ขาแตะก็สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้ถือว่าเท่ดีนะ เวลาเรามีสัมภาระเยอะๆ ก็สามารถเรียกว่าใช้เท้าเปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องสัมภาระก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นที่นั่งแบบแขวนนะครับ ตัวนี้มาแบบเรียกว่าภายในออกจะโทนดำ การเก็บสัมภาระเนี่ยผมว่าก็ยังคล้ายๆเดิมอยู่นะ จะมีอุปสรรคของ Fortuner เนี่ยคือเรื่องเบาะที่พับขึ้นเนี่ยแหละ เพราะว่าห้องโดยสารในการเก็บเนี่ยมันก็จะน้อยลงกว่าพวกรุ่นใหม่ๆ ที่เขาใช้วิธีพับอยู่ข้างใต้เนี่ยนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปผมถือว่าเพียงพอนะครับ อีกจุดหนึ่งไฮไลท์หนึ่งที่เขาเปลี่ยนมาสำหรับรุ่น Legender เนี่ยนะก็คือเรื่องเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ 2.8 ตัวใหม่นี้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ powerful มากๆนะ เป็นเขา modify มาใหม่นะ เนี่ยเรามาดูห้องเครื่องเนี่ยกริบมากเลยเนี่ยของใหม่ชัดๆเลยนะฮะเนี่ยไม่ต้องถามว่าริ้วรอยมีไหมเนี่ยกริบเลยก็คือเหมือนรถใหม่เลยนะครับ แล้วก็ปีผลิตตัวนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับเป็น October 20 นะครับ แต่ว่าก็คือจดทะเบียนปี 21 นี่แหละนะ เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นรหัสเครื่องยนต์ 1GD เหมือนเดิมนะ แต่ว่าเขามีการ modify ใหม่นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ 2,800 cc นะ แต่ว่าด้วยการ modify ใหม่เนี่ยเดิมทีเขาจะมีอยู่ที่ประมาณ 177 ม้านะครับ แต่ตัวนี้ทำให้แรงม้าเนี่ยขยับขึ้นไปถึง 204 แรงม้าเลย เรียกว่าแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ ตั้งประมาณ 20 กว่า 30 ม้านะครับ แล้วที่สำคัญคือแรงบิดเนี่ยแหละ แรงบิดเนี่ยขยับขึ้นไปถึง 500 นิวตันเลยนะ ถือว่าเรียกว่าใช้งานเนี่ยอย่าเรียกว่าพอเพียงไหมเหลือเฟือที่จะเกินใช้นะครับ แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail VN Turbo ที่ประหยัดน้ำมันมากด้วย maintenance ง่ายด้วยนะ เป็นเครื่องเรียกว่าต้นตำรับของ Toyota เลย อันนี้ถือว่า reliable มาก ๆ นะครับ เอาละ สุดท้ายเรามาดูราคากันดีกว่า รถใส ๆ สภาพป้ายแดงอย่างนี้นะครับ หาไม่ได้แล้วนะ ท่านที่กำลังหา Fortuner เนี่ยอยู่เนี่ยผมว่าคันนี้ไม่น่าพลาดนะ สีก็ได้ เลขไมล์ก็ได้ สภาพก็ได้ และได้เป็นโฉมใหม่ด้วย ตัวนี้ราคาออกห้างนะครับ อยู่ที่ 1,839,000 บาทเลยนะ เรียกว่าลดราคาเกือบ 2 ล้านบาทเลย แต่วันนี้ถามว่าเลขไมล์919 กิโลเนี่ยเราขายเท่าไหร่ เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรถ test drive ด้วยนะครับ ราคาขายเราอยู่ที่ 1,699,000 บาทเท่านั้นนะครับ เรียกว่าประหยัดไปแล้ว140,000นะประหยัดไปแล้ว140,000เนี่ยสุดคุ้มแล้วล่ะครับ ท่านที่กำลังจะมองหารถสภาพใหม่ ไม่ต้องการรอรถรีบมาดูคันนี้เลย ผมรับประกันได้เลยว่าคันนี้อยู่ไม่นานนะครับ warranty ห้างนะครับยังมีอยู่ครบเลยนะครับ ถึงปี 2024 เลย อันนี้ถือว่าครบเครื่องนะครับ ท่านที่กำลังจะหารถใช้แล้วคุณภาพ รีบเข้ามาดูที่ Exclusive Motor ได้เลยนะครับนอกจาก Fortuner สุดหล่อคันนี้เรายังมี Fortuner ให้เลือกอีกมากมายนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ นึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพ นึกถึงที่ Exclusive Motor นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
Giving them that. If I give them half of my plate, they be like, this a platter, but it's just a snack. Working, I work and I work. Business aside from the rap. Niggas make way to the game, get adjusted to fame just to fall off the map. Ay, niggas talk down just to look up. Getting warmer when I cook up. George Foreman couldn't grill a nigga. Work the clock like a chef. Niggas will talk down just to look up. Wasn't ready when I pushed up. Stood steady with my chest up. 6'3" ain't check.